ไอ้บ่เบิ่งข้าวนะอัน ฝรั่งมันเข้ามาเที่ยวเมืองไทยอันอยู่อันกระบี่เนี่ยบ่เฮ้ย
เออ
เขาถ่ายให้เบิ่งเมื่อคืนนี้นะ บัดนี้มันละขึ้นไปดินอยู่อันมันก็มีหาดสัตว์ หาดทรายทะเลเนาะงามอยู่สวยงามเนาะกระบี่น่ะเนาะ
อืม
บัดนี้มันละไปผู้เดียวบัดไปขึ้นเหล้า ขึ้นมันเป็นป่าเป็นน้ำไหลน่ะ เขาละห้ามมัน
ผู้หญิง
พ่อนะซ้ำ สงสัยก็เอาเงินนะ
ตายอยู่บ่
ตายแล้ว ก็คือ
มาค่ะ
มาท่องเที่ยว
แล้วป้าเดี๋ยวเอไปเลยแม่
เออ อันนี้นะกันละตามมาเข่งเด้มื้อนี้น่ะ กันได้อันนี้เด้อกันไปเอามะเฟืองมาแล้วนี่ กันไปเก็บมะเฟืองมาแต่ต้นมันล่ะ ล้าง
อะไรคือมะเค็ง
มะเฟือง มะเค็ง มะเค็งภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร ก็มะเค็งสิ แต่ว่าบ้านกันฮ้องมะเค็ง
แล้วทำไมต้องมาเค็งด้วย
เอ้าก็เพราะแม่กันพากินมาแต่ดึกดำบรรพ์ มะเค็งนะ
เอาตอนนี้สิ
เออ ผ้าฮ้องว่าแนวนี้
เอ็นเอาเลยนอพี่น้องคนไทยละหูจักมาเข่งบัดนี้
โอ้ย
มะเค็งคืออะไรอ่ะมะเค็งอ่ะ
แปลภาษาหน่อยใครรู้ เรียนไม่ทราบนะว่าหมักเค็งก็คือหมักเค็งค่ะ
แล้วถ้าเดียนไม่ทราบแล้วใครจะทราบล่ะทีนี้
โอ้ก็คือหมักเค็งนั่นแหละค่ะ ภาษากลางก็คงเรียกว่าหมักเค็ง หมักเม่าก็คือหมักเม่าใช่ไหมคะ
เอ็นเอาเลยคือได้มาต่ำเซอร์มาเฟิงบัดนี้มาเข่ง
หมักเค็งนี่มันจะได้รสฝาด ฝาดมากๆเลย ขอกันยังเคยวะ แขนมะเข่ง กินรสฝาดเนี่ยมันละเอ็นเฮาแน่นคอกลืนลงไม่ได้ เฮาต้องหาส้มมาตัด เฮาเจอพ่อค้า อันนี้คือเอาส้มมาตัดเด้อค่ะเด้อนี่ กะละตำมะเฟืองเสิร์ฟมะเข่งมื้อนี้นะ
พี่น้องทางบ้านว่ามีกิจกรรมอีกแล้วสามสาวว่าซั่น
สามสาวคุณได้
มื้อนี้สามสาวเด้อมื้อนี้
แนะนำตัวเด้อค่ะ สามสาวกับหนึ่งสาวประวิน สองสาวยายล่ำ สามสาวดิฉันค่ะ
เบรกค่ะ
เอออ่ะเปิดแห้งๆก้อนคือจังหวะมีคนหอนมากๆเลย
โอ้ยอะไรซะ
อ่าก็เลยจะซะขันกันพาไปอยู่เฮิรนนั้นยังละหอนแห้งไหม กันก็เลยพามาอยู่
ไม่ฝนสิบ่ลงแห้งก็หัว
เขาว้าอยู่เขาว่าตั้งแต่วันที่7หอดวันที่15คนละมา แต่ว่ากันกะว่าซื้อๆนี่ละมีมากจักเด้อ
อันนี้เคล็ดลับความซับของซุมเจ้าบ่
สาวผู้ไทยเขานะมีแต่ผู้สุขทรัพย์เด้อ ยกเว้นกันนะ
กินแมงเนาะ
เป็นลูก เป็นคนเคิงกลางไหมเป็นผู้ไทยแด้เคิงหนึ่ง เป็นผู้ลาวใกล้สอนเป็นผู้ไทยใกล้สอนแน่เคิงหนึ่ง กันนะ กันก็เลยมีทรัพย์ก็รอแต่ว่ากันกันนำห้อยพระพินกับยายลำนี่ละ
เคล็ดลับความซับของสาวผู้ไทยนะครับ เด้อตำมะเข่ง
โอ้โหย
กินแต่แมง
คันแม้นได้ลูกได้เต้าคือเก้ากันละเฮอ ไปถ่ายอันแม่โยค่ำอันเขากินแต่แก้นแดงเด้อผู้ไทยน่ะ เขามีกินดินดินคือผู้ลาวเด้อกันเป็นผู้ลาวน่ะกินน้ำฮ้อนพอซำใดซำหนึ่งนี่แต่ผู้ไทยเขาน่ะคักแหน่ได้ ผู้เฒ่าเขายังว่า
สาวผู้ไทยซับเพิงติ
แม้นเขาทราบเพิงเขาอยู่คำใด เขาก็เลยมีเป็นพิษกรมพิษกรรมคือผู้ลาวเฮา
พ่อว่าพี่ก่อน
แต่แบบทำได้กินเนาะ
พอแล้วล่ะ
กินไม่หมดหรอก
เออกินบ่หมด
เอามากินเสื้อบอกนี่
บ้านนี้น่ะ ตำมาคิดแล้วก็ตำ กินข้าวแม่นบ่ตำกินข้าวกับมาเฟิ่งมาอันนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สามมาอันนี้ค่ะ เออ มาอันนี้เสิร์ฟที่หลัง เพราะว่ามันน้ำมันมีน้ำ
พี่น้อยเด้อิ่มอยู่บ่
มีน้อยเด้อค่ะ เสิร์ฟมาเฟิ่งแล้วก็ละลายอยู่เด้อค่ะ
อัน นอกจากมาเฟอร์แล้วนะ อันกลมๆเลิงๆอันนั้นนะ
มะเขือขึ้น คาดมีได้เลยค่ะ บ้านเด่นกับบ้านย่าถิ่นน่ะปู้ไว้เป็นประจำเพิ่นน่ะ ข้างบ้านเพิ่นก็มี หน้าบ้านเพิ่นก็มีเพิ่นกันก็มี ข้างบ้านก็มีหน้าบ้านก็มีคือเดียว
มันคือคืนติ
แม้นมะเขือขึ้นน่ะ เมื่อวานนี้กันกับแปลงส้มปะน้อยไหม ยายถิ่นค่อยเยอะกินส้มปะน้อยเจ้า แต่ว่ายายล่ำไปได้มาแต่ของป้ายาวก็แซ่บคือเดียวอยู่แต่อึดน้ำของเจ้าน่ะมีน้ำค่อยจำเข้ากินมันน่ะแซ่บไหม
เราบ่มักน้ำ
อืมน่ะ แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ของยายยาวกะกันมาเอ็ดแล้วกันกับปิ้งห่อปิ้งเพราะว่าเขาเอ็ดไว้เขาไม่ได้เอ็ดไว้โดนคือเจ้า เจ้าเอ็ดไว้หึงค่อยซื้อเจอค่อยกินเลย แต่ว่าของป้ายาวนี่นะค่อยมาห่อตองปิ้งแล้วหอม
มื้อนึงแล้วอะ สามมื้อ
โอ้บ่กินแล้วสามมื้อเขาก็กิน
แม้นเพิ่นเราไปกินเท่ากับบ่จะกินแล้ว
เขากินสามมื้อเขาก็กินได้
หมูเฮานะห่อเบอร์ตองโกยแล้วก็ปิ้งหอมหอม
พ่อมันต้องโกยเอา
เพราะว่านี้นะ
แซ่บคือเดียว
มะเฟืองมันเป็นน้ำคือว่าอัน
ปิ้งแล้วก็
เฮาตำเสิร์ฟที่หลังเด้อมะเฟืองนะเพราะว่ามันเป็นน้ำยานมันกระเด็นเสิร์ฟ
มะเขือนะจะซอยเอาเถอะเปิดมันเด้อ
กันละห้อยซอยเอาท้อเปิดมันได้มีเอาหน่อยมันได้
หน่วยมันเป็นไส้ติ่ง
อืม
ย่างไปกิน
หน่อยมะเฟืองกันก็เอาอ้อหน่อยมะเขือกันก็เอาอ้อ
ฮะ
มันแก่
แก่ก็มันสิสุกแล้วย่ามัน
อะไรเองได้กินตำหน่อยมันแห่งแซ่บมะเฟืองนะโอ้ยมาเข่งนะ
แข็ง
เออ ผู้เฒ่าพาอันโลกกินแล้วได้เท่านี้นะเนาะ
ต้ม
ต้มกินหน่อยมัน
โลแล้วมันแน่นบ่
อืม
มันมะมันแน่น
ฟาดฟาดมาสุกครับ
มะเขือฟ้า
อืมไม่หวาน
ยังมากันละได้ซื้อมะเฟืองหลายได้มื้อนี้เพราะว่ามะเข่งมันฟาด
มาเฟ่งมาเข่งอันนี้นะต้นเก่าบ่
แม้ต้นเก่าอยู่แต่ว่ามันแก่แล้วเฮ้ยมันเลยความฟาดมันทวีคูณขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
มันจะสุกแล้วหมามันสุก
ตอนมันอ่อนนะมันละมีฟาดห้าวนี้ แต่นี้มันเริ่มแก่แล้วมันก็เลยฟาดหลาย
มันขยอกเอาไปสุก
แน่มาเข่งกับขยอกเราได้แบบนี้นะ
เงินเขายอมมา
ยกมาลงเงินมาเงินมาเอายกมา
แล้วผัดเป็นตะเปรี้ยวแท้เป็นตะแซ่บแท้
เอามามันแข็งมัน
อืมเนี่ยมันตามนี้แหละ
มะเข่งมันฟาดได้เฮ้ยมันฟาดคักมันก็เลยแน่นลงอับอับคือเดี๋ยวก็เฮากินว่าแอนเองนั่นละ
คือเมื่อเรา
เออ คือแล้ว มันแดดมันเลยสูงเด้ มันคือมันเลยสูงเด้
เห็นแม่เอิญไปหาก็ได้แดดแล้วมันไป
เออ หาได้แดดมันหาแดดมันก็หาสูง
เห็นแล้วน้ำลายแตะเด้จ้า
<laughs>
กันไฟฟานก็ยังน้ำลายแตะอยู่เดี๋ยวนี้
พี่น้องมาเอาเสื้อพอละพอมันตามไม่แดดแล้วมัน
สวยคือ
เอามะเขือสะก้อน
เออ
เพราะว่าพยานหมู่เจ้าน่ะไปตำมะเฟืองก้อนมันละกระดองเสื้อตามันละโฟง
ขยับเสื้อเลย
เออมันขยอกเสือตายายล่ำน่ะ
ถ้าก้อนมันเสื่อเสือเลยไม่ไปเสือกระดองเหรอ
โอ้ยมันเป็น
เอาปิ้งเลยบ่
ขนาดเรารับตาไว้มันยังซื่ออยู่
ข้างข้างลอกมานี่สังหัวโอ้โห
ไปว่านไว้มะเขือก็กล้าไว้มะเขือขึ้นกะมีทิมค่อยไปขอของตุ๊กอยู่หน้าบ้านกับสองเธอแล้ว
มันก็ย่างอยู่
ยังเป็นหน่วยมันคือต้นงามแต่บน
ก็เป็นดกอยู่
เป็นดกอยู่มีแต่หน่วยงามๆแต่ว่านี้นะยายล่ำไปเก็บมาแต่เจริญบุญ
มานะก
กันไหมของตุ๊กท่านมันอย่างงามมีอยู่นี่ก็ได้อยู่บนละที่การออกไป
ง่าย
คุณดาก็มาเก็บอยู่เหมือนกัน
เอาอะไร
ไปซื้ออย่าง
ไปแปลงส้มปะน้อยมันคัดจะได้ โอ้ยน้ำลาย
อันนี้ก็เป็นตะฮือป่าหาบ่
นั่นน่ะ
มองหน้าอันดาบแก๊กนั่นคืออยู่ได้ มันก็เฮาแต่ลุงไปซื้อมันไป
มันแบบไป
ถ้ามันบ่ทันเนี่ยมันยามป่า
แซ่บบ่คะแม่ มิเคยกิน
แซ่บจ้าแซ่บตำมะเข่งนะจ้ามาซิมน้ำเดียวเด้อแม่ยังละซิมเพื่อเบิ้ง
อ่า
แม่ยังละเซอร์เพื่อเบิ้งเคิงคือมันครบสะก้อนโอ้ยพ่อยเต้นมะเขือคืนตัวนี้มันสดเนาะหากะเก็บเนาะ
เกลือนี่มันค่อยแล้ว
มันพ่อย
กลางโคกมันบ่ค่อยเลยหยาบ
แม่
เขาเรียกว่ามันหลงมันหน่วยมันหลง
หน่วยมะเข่งนั่นบ่
ที่ตัวนี้เราสิล้างหน่วยมันออกก็คือ
เอาแล้วมัน
หน่วยมันติดไปอยู่
เออเปิดมาที่ตัวนี้ก็จะหน่วยมันเฮา
โอ้มะเข่งน่ะมันขยอกได้ติยาย
ขยอกอยู่ให้เราสองหน่วยดอก
กิ่งข้างนอก
มันเลิศขยอกออกแต่โคกเนาะ
ขยอก
มีหูสู้มือนี้ยายล่ำมาตำนะมันขยอกอยู่เลยพอเลยกะ
ดีครับ
อ่า
มันเลิศผัดขยอกออกแต่โคกเนาะมะเข่งน่ะหรือว่าโคกน้อยน้อยโพดบ่
ขยอกว่าจะโซกโซกน้อยหน่อย
เอาโคโค่มาเสิร์ฟจังไง
เต็มแล้ว โคโค่
เออ ตำมะเค็งนะ เฮามีเสิร์ฟอันกล้วยน้ำว้าดิบติ
เออ มันก็ดี เออ มันก็ดี
เพราะว่ากันได้มะเค็งแล้ว ความฝาดมันได้แล้ว
ฝาดมันได้
คันเฮามีได้มะเค็งมาเสิร์ฟน่ะ เฮาต้องเสิร์ฟอยู่แล้วกล้วยน่ะ
ผู้ไทยบ้านเลอ
อ๋อ ผู้ไทยบ้านบุ่งเลิศจ้า พี่น้อง สวัสดีจ้า เฮามาส้มแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า
ผู้สาวส่ำน้อยกินตำเมี่ยงดีแท้น้อ
สาววัยชราแล้วจ้า แต่ว่ามันมักเมี่ยง ก็เลยเอฟ
บ่ทันชราแล้วเราก็ได้ครึ่งนึง
เออ
วัย 17 วัย 17 เนี่ยเว้ากลับเอาเด้อจ้า เว้ากลับก็คือ 71 72 จ้า
พอแล้วก็เอาเส้นมาเฟื่องนะ นี่มันแห้ง
คือมันเป็นน้ำบ่ยาย มันยังต่ำมา
แค่สมมุติว่ามีได้หมอเฟืองนี่คือมีเป็นตากินเลยแม่นบ่
มีได้ส้มตัด มันก็ละฟาดอยู่หั่น กลืนลงไม่ได้
มันก็แข็ง
มันก็แข็งเลยแหละ เฮากลืนไม่ได้เลยล่ะ
มันเป็นน้ำ
อุดมไปด้วยวิตามินซี เคล็ดลับความงามซับเพิงของสาวผู้ไทยครับ
<laughs>
มะเค็งเอามาจากซี่เลิกค่ะ
อ๋อ มะเค็งต้นนี้น่ะ แม่หากะไปเอาอยู่ทุ่งนามานี่ มะเค็งน่ะ ละมีอยู่ในบ้านคือต้นมะลำไยกับมะมีเด้อจ้า มะเค็งมันอยู่ทุ่งนา ก็เลยพาเด็กไปแม่นเอาอยู่ทุ่งนาโสหัน แม่นหากะมาไปซื้ออันนมเพื่อไบโอ แล้วก็เลยแวะเอาอยู่แต่ทุ่งนาหันค่ะ กำลังละมาตำ พี่น้องมากินนำเดียวเด้อจ้า
เตรียมชุบ เตรียมชุบ เตรียมชุบ
พี่ตาไว้กับขยอก
เอ้ย น้ำลายแตะเด้ มะเฟืองตัวนี้ก็เลยเก็บไว้ตู้เย็นได้บัดนี้นะ คันมีเอาไว้ข้างนอกอีกเด้
มันเหี่ยว
มันเหี่ยวไว้ข้างนอกนะ มันหมดแล้วได้บัดนี้นะ
ตำ ตำ คนไม่ไหวในแม่เกินโทรศัพท์ ตำตำคนนั่น
เออ เอาโบ่งคนมารับปะแปบ มารับปะแปบ
เฮ็ดเฮ็ดซื่ออยู่ซื่อๆ เลย
มันละห้าตา
เพิ่นย่านมันขยอกเข้าตาเพิ่น
ตำมะเค็งนะมันขยอกดีติ
มันขยอกดี เอามาปรุงแล้วก็ได้เสิร์ฟ
โอ้
เอาแล้วเสิร์ฟ
จ้า จ้า เดี๋ยวกันเราไปปรุงเฮ้อ กันเราไปปรุงเฮ้อ
ใส่ เดี๋ยวมาเสิร์ฟ
เอาไปเลย
เอาเนี่ย
ลงกันหรือประดับ
คือน่ะ เออ อันนั้นละ
แค่ท่านไปซื้อเกลือเด้อ
กันล้างแล้วนะ ฝามันน่ะ ทางในน่ะ มันหาวอยู่ แต่ทางนอกมันน่ะ มันล้างไม่ออก กันล้างออก
ก็ลมพัดมาหากันเต็ม
ๆ พอเลย น้ำตาลบ่ อันนี้ บัดนี้ก็กะละเสิร์ฟเกลือจักหน้อยบัดนี้นะ
มาเผ็ด
แล้วก็ข้าวคั่วขั้นตอนสุดท้าย
โอ้ ข้าวคั่วกับเสิร์ฟ
เสิร์ฟแล้วบ่
มันแห้งก็กะกินมัน
แห้งแล้ว